โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel อีกแล้วนะครับ
กับน้าเวฟนะฮะคนเดิมครับ
นาเวฟคนเดิมครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการตกชิงหลิวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับนาเวฟ
วันนี้เราอยู่กับบรรยากาศที่นะฮะ อ่าใกล้บรรยากาศแบบเสพธรรมชาตินิดนึงนะฮะบ่อลอมี่คอฟฟี่นะครับ
อ่า อ่าฮะ
อ่าอยู่แถวแถวสิงห์ปาร์คนะครับ ใครที่เคยมาเชียงรายนะครับ แวะมานะครับ
ครับผม
อ่าเยื้องๆกันนะครับ ไม่ไกลนะครับ จากตัวเมืองนะครับ
วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการตกชิงหลิวนะครับ ด้วยสายหน้าอะไรนะครับนะเว็บ
วันนี้ชิงหลิวอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะเว็บตก คันระยะสองเจ็ดนะฮะ อ่าเป็นเทคนิคการตก อ่าตกแบบ balance นี่แหละฮะนะครับแต่ว่า
หันหน้ามาเถอะหันหน้ามาเถอะ
balance จะเป็นแบบ อ่าตะกั่ววิ่งนะครับอ่าน้องๆหรือว่าน้าๆที่ ใช้ตะกั่วล็อกหรือว่าตะกั่วตายเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าอาการทุ่นเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวจะไป
โอเคฮะ
เดี๋ยวจะไปเจาะสายหน้าดูนะครับ ว่าของของนาเว็บเขาใช้กันยังไงนะครับ โอเคนะครับ
นี้นะครับน้าเว็บใช้ชุดสายหน้านะฮะ อ่า ประมาณเบอร์ สองจุดห้า นะครับ เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะปลาบ่อนี้ค่อนข้างจะ ตัวใหญ่นะครับ ที่ได้ข่าวมามีสวายด้วยนะครับ <laughs> แต่เราจะหลบสวายนะครับ อันนี้ชุดสายหน้าของน้าเวฟนะฮะอ่ามีมีอะไรบ้างนะ อุปกรณ์นะ อ่าตะขอนะฮะตะขอนะครับ เบอร์สี่นะฮะของกาปากสึนะฮะซองส้มนะครับ แล้วก็ตามด้วย นะครับ line stopper นะครับ ท่อพันตะกั่วแล้วก็ line stopper ล็อก นะฮะ ด้านบนนะฮะตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะที่หน้าเว็บใช้ประจำก็คือจะล็อกให้ก็ได้นะฮะให้เป็นตะกั่วตายก็ได้ ตะกั่ววิ่งก็ได้นะฮะ แต่ปกติหน้าเว็บจะใช้ตะกั่ววิ่งสำหรับไม้ตายนะฮะแต่วันนี้นะฮะหน้าเว็บจะใช้ตะกั่ววิ่งสำหรับการตก balance นะครับ
เป็นเทคนิคชื่ออะไรครับนะ
ว่า อ่าเทคนิคนะ balance ตะกั่ววิ่งชิ่งสั้นอ่านะง่ายๆจำง่ายๆนะ
อ๋อ อ่า
อ่า
อ่าชิ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ชิ่งก็ประมาณไม่เกินสิบห้าเซนนะฮะ
อ่าฮะ
อ่าประมาณสิบเซนนะครับ นะฮะ แล้วก็ตะขอก็ ทรงเดิมนะฮะอาซิมะนะครับ แล้วก็ทุ่นวันนี้นะฮะทุ่นวันนี้นะครับเป็นของทุ่นของน้านักล่าน้ำกกนะครับ ใช้ทุ่นวันนี้นะครับ โมนิดนึงนะฮะ โมนิดนึงเป็น ทุ่น นะฮะโฟมนาโนเม็ดวิ่งนะครับ นะนาเว็บเอามาโมนิดนึงนะครับแต่ body เป็นของท่าน นักล่าน้ำกกนะฮะ อันนี้ขออนุญาตแล้วนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูว่าอาการของการตกแบบ balance ตะกั่ววิ่งชิ่งสั้นนะฮะอาการทุ่นออกมายังไงนะฮะ เราจะสังเกตว่าปลาจับยังไงมันมี มีความแตกต่างระหว่าง ตะกั่วตายแล้วก็ตะกั่ววิ่งมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ วิธีผสมเหยื่อนะฮะ ก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับพอหมาดนะครับแล้วก็ตีเหยื่อนะครับอย่านวดนะฮะ วันนี้เราใช้ตัวชาเขียวของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ นะฮะตีเหยื่อนะครับอย่านวดนะครับถ้านวดมันจะจับเป็นก้อนนะครับ เราพยายามตีเหยื่อให้มัน แตกตัวนะฮะแล้วก็เหยื่อจะฟูนวลขึ้นมานะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะให้เหยื่อมัน มีการซับน้ำนะฮะ อ่านะครับเห็นไหมฮะเหยื่อจะโรยตัวได้ดีนะครับเวลาเราเซตการตกแบบ balance หรืออะไรต่างๆนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ นะฮะเวลาเหยื่อ เราจีบหรือว่าเราจะปั้นก็ง่ายๆนะฮะถ้าเป็นนวดนวดใส่น้ำเยอะไปก็ไม่ได้นะฮะนวดเป็นมันมันเหยื่อก็จะจับตัวเป็นก้อนนะฮะการแตกตัวก็จะช้านะฮะเนี่ยประมาณนี้นะฮะ เหยื่อจะชุ่มแล้วโรยตัวได้ดีนะครับ นะฮะวิธีผสมเหยื่อง่ายๆนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับกระพุนนะฮะกระพุนกระพุนก็ ผสมเหยื่อเข้าไปเล็กน้อยก็ได้นะฮะเพื่อเรียกกลิ่นนะฮะแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเยอะๆเลยไม่เป็นไรนะครับ คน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 นะฮะ ตัวเหยื่อเขาก็จับก้อนมาเองนะฮะเห็นไหมฮะง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะผสมเล็กน้อยนะฮะ ผสมเล็กน้อย ออกมานะ สามารถเทน้ำใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับถ้าว่ามันยังเหมือนจะว่าจะแห้งไปนะ เติมน้ำแล้วนวดนวดเข้าไปพอนิ่มๆพอไม่ต้องใช้เยอะนะฮะ เพราะเราจะใช้เป็นชิ้นเกี่ยวด้านในแค่นั้นเองนะครับ ตัวช่วยนะฮะตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ นี่ครับ ครับพิธีเกี่ยวชิ้นนะฮะ ยากระพุนนะฮะที่มากับสองเทอร์โบนะครับ อันนี้นะเว็บเอามา apply ใช้ร่วมกับ fish hook นะฮะ fish hook ที่เป็นชาเขียวที่ใช้กับ ปลาบ่อนะปลาเหมาอ่าปลาบ่อใช้ได้ดีมากนะครับ ก็เกี่ยวชิ้นด้านในเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะแล้วก็นำเหยื่อ มาวางบนมืออย่างนี้นะครับแล้วก็ แตะชิ้นเกี่ยวไว้ด้านในนะครับแล้วก็ บีบหนึ่งครั้งนะครับ พอนะครับบีบครั้งเดียวพอนะครับ อย่าบีบแน่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆทอยเหยื่อลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการทุ่นกันนะครับว่า อ่าเวลาปลา ปลาเข้าเข้ามาตอดนะฮะมากินเหยื่ออาการทุ่นจะเป็นยังไงนะครับ
อ้าวนะครับ แต้มแรกนะเวฟมาแล้วนะครับ
ครับ อ่า
แต้มแรกเป็นปลาตะเพียน
ตะเพียนนะฮะไซส์สวยเลยนะฮะ
อ่าฮะ
อาการทุ่นนะฮะ มันจะออกนิ่มๆกว่านะฮะเพราะตะกั่วตายนะครับ เวลาปลาตอดนะครับ มันต้องเป็นกระชับใช่ไหมฮะ กระชับทีนี้บางคนตวัดไม่ทันนะฮะ ตัวนี้ถ้าข้อดีของตะกั่ววิ่งอีกข้อหนึ่งก็คือ ลดการระแวงด้วยนะครับ เพราะว่า ตะกั่วจะวิ่งอิสระนะครับ จะไม่ถ่วงเวลาปลาเข้ามาดึงเหยื่อนะฮะ แต่เราสัมผัสรู้ได้ที่ทุ่นแล้วนะฮะ ถ้ากรณีที่ปลาดึงเหยื่อแล้วนะฮะ เพราะว่าจะไม่รวมน้ำหนักของตะกั่วนะฮะ จะไปที่ทุ่นได้เลยนะครับ ข้อดีของบาลานซ์ตะกั่ววิ่งนะครับ ตะกั่วอิสระนะฮะ ก็ไม่ต้องให้วิ่งเยอะนะครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้าเซนพอนะครับ ให้ตะกั่ววิ่งครับ อันนี้เพื่ออาการตอกของทุ่นจะได้เห็นชัดนะฮะ ตอกเบาๆนิ่มๆนะครับ มีตัวนะครับ ข้อดีของตะกั่ววิ่งชิ่งสั้นนะครับ โอ้ย โอ้ยโดนคิวคิวคิวครับคิวครับ คิวอะ
เวฟติดคิวครับเจออะไรไม่รู้ครับ
โอ้ผิดคิวครับปลาอะไรครับสวายหรือเปล่าครับโอ้ยไปแล้วครับ
เจอน่าจะเป็นสวายหรือเปล่าครับ
สวายครับสวาย เปล่าครับโอ้ย เปล่าครับ ได้อยู่ครับ
จะเข้าต่อครับ
เข้าตอครับ เข้าตออย่างเดียวครับ
ลองคันเบ็ดนะ คันเบ็ดเด็ก แล้วกาทุนงามแล้วกาทุน สวายครับ
เดี๋ยวเด้อ
นาเวฟเจอสวายครับ โอ้โหครับนาเวฟนะครับโดนสวายครับปิดคิวครับ นาเวฟใช้คันอะไรครับอย่างเหนียวเลย
อันวีวีไฮบินนะครับไผ่ข้อแดงนะครับระยะสองเจ็ดนะครับ
นะฮะวีไฮบินนะครับ
สายน็อตไวกิ้งนะครับ
นี่เอาอยู่นะครับ
เอาอยู่สบายสบายครับ
สวายได้ประมาณ ไซส์ไซส์
เกือบสอง
เกือบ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 สองโลครับ
ครับ
สวยงามครับ
ไก่ โอ้ร้อนเนาะ
ใส่ไหม
อันนี้มาแล้ว
อืมนะครับปลานิลมาแล้ว
เหยื่อดีเหยื่อดีเหยื่อดี <laughs> พัฒนาเหยื่อวะ <laughs> เหยื่อดีเหยื่อดี ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้ใจครับ เอาเนี่ยไป เชียงรายฟิชชิ่งครับ
นี่ครับทำเชียงรายฟิชชิ่งสีเขียวๆ
ตาโน
นี่ครับปลานิล
ครับสำหรับเทคนิคนี้นะฮะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะ ทุ่นก็เป็นลักษณะทุ่น เจ็ดข้อสีเก้าข้อสีหรือว่า ใช้ได้หมดนะฮะหรือว่าทุ่นเม็ดโฟมนะฮะ แต่มันอยู่ที่การตั้งด้านล่างนะฮะเป็นตะกั่ววิ่งเท่านั้นเองนะฮะตะกั่วอิสระเท่านั้นเองนะครับ ลองไปใช้ดูนะฮะเทคนิคนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้าเว็บก็ขอ ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ